กะทิ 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 จ๊ะเอ๋กะทิจ๊ะเอ๋นั่นเร็ว กินอะไรอะกะทิ กินอะไรลูกกินอะไร กินไม่ได้ลูก กะทิ กะทิคายออกมาเดี๋ยวนี้นะ ยังอีก กะทิ กินไม่ได้ กะทิ กะทิ มานี่เลย มานี่เลย มานี่ มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็วมา กินไม่ได้ลูก มันกินไม่ได้ลูก รู้ไหมกินไม่ได้